สวัสดีครับ พบกับผม Yan Ioso สำหรับ อี พี นี้จะมาอ่า สอนเทคนิคการโซโล่เพลงชมซาน ของพี่เสกโลโซ มาเริ่มกันเลยครับ ท่อนแรกนะครับ ท่อน intro แล้วก็มาท่อนที่สองครับ อันนี้เป็นท่อนที่สองครับ สำหรับท่อนแรก ก็จะ คล้ายๆกันครับ เรามาช้าๆครับท่อนแรกครับ อ่ามาท่อนที่สองครับช้าๆ แล้วก็มาต่อด้วยท่อนที่สามนะครับ อ่าเป็นท่อนเอาโท ท่อนจบ อ่าท่อนนี้ค่อนข้างยากหน่อยครับช้าๆนะครับ ก็สำหรับท่อนสุดท้ายค่อนข้างจะยาก มี speed picking เข้ามา แล้วก็มีดันสาย มี hammer on เข้ามา อ่า เพื่อนๆลองไปค่อยๆฝึกครับ ฝึกช้าๆ อ่า พอเราจำตำแหน่งได้ เราก็เพิ่ม speed speed ขึ้นมาเรื่อยๆ ให้มัน ใกล้เคียงกับ อ่า เมโลดี้เพลงจริงๆที่เขาโซโล่ อ่า ที่พี่เสกเล่นอ่ะ สำหรับ อี พี นี้ ก็ลาไปก่อนครับ ถ้าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ อี พี หน้าเราก็จะมาต่อกัน อ่า สำหรับ เพลงชมซานนี้อีก จะมี อ่า อ่า ลูกเล่น อ่า ลูกเยอะแยะมากมายของเพลงนี้ เราจะมาต่อกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ